สบายดี สบายดี พ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่ບ່ອນ ກິນເຂົ້າແລງແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ກິນເຂົ້າແລງເຂົ້າງາຍກັນແລ້ວບໍ່ເນາະ? ມື້ນີ້ເຮົາມີເມນູສຸດພິເສດພີ່ນ້ອງ ລາບຊີ້ນງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດກັບລາບຊີ້ນງົວຕົວະຄວາມແຊບ ກັດຫູກໍບໍ່ອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເຮົາມີໂອກາດດີໄດ້ຫາໝູ່ຫາຄູ່ມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳພີ່ນ້ອງເດີ ພົບປະສັງສັນເດ້ 4-5 ເດືອນເຫັນກັນເທື່ອໜຶ່ງ ເຫັນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຕ້ອງວ່າຫຼາຍຢ່າງຫ່າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງວ່າເຮົາຈະເຮັດແບບອັນນ່າ ເມນູລາບໄຊຍະບູລີພີ່ນ້ອງ ລາບຊີ້ນໄຊຍະບູລີພີ່ນ້ອງ ຈະເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ມີສອງເຊຟ ເຊຟສະຫວັນກໍມາພີ່ນ້ອງ ເຊຟສະພັກຂະແຍງກໍມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງວ່າຫຼາຍຢ່າງຫ່າງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງນຳກັນເດີ ຄົວກໍຢາກຊິຫົກໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເຮັດຫຍັງຈານ? ເຮັດຫຍັງ?
ລາບຊີ້ນງົວມື້ນີ້.
ບໍ່ <laughs> ໂອ້ເນາະ ເຊຟຜູ້ເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສື້ອກໍຊື້ຟືນເກົ່າພີ່ນ້ອງ ນ້ຳບໍ່ອາບເທື່ອພີ່ນ້ອງ ແມ່ນບໍ່?
ປີ້ງນ້ຳຕົກເສືອຮ້ອງໄຫ້
ແນ່
ສວດສວດ
ວ້າ <laughs> ມ່ວນອີກແລ້ວມື້ນີ້ ມ່ວນອີກແລ້ວມື້ນີ້ນະ
ຈວດຈາດ ຈວດຈາດມື້ນີ້
ແນ່
ວັນສຸກຈວດທຳໄມ <laughs> ວັນເສົາເວີຍເນາະ
ຈວດຈວດພີ່ນ້ອງ ໃສ່ສີຈານມາໂຊເດ້ຈານເອີຍ.
ວັນເສົາມື້ນີ້ກຳລັງເອືອບນີ້ ຊີ້ນນ້ຳຕົກ ເສືອຮ້ອງໄຫ້ ນ້ຳມັນ
ປາ
ນີ້ລະເສືອຮ້ອງໄຫ້ນະ
ເສືອຮ້ອງໄຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເສືອນີ້ບໍ່ວ່າຮ້ອງໄຫ້ເນາະ ເຮົາກິນກໍຮ້ອງໄຫ້ເນາະ ກິນເຫຼົ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຫຍັງຈານ ເຮັດຫຍັງຈານ ເຮັດຫຍັງຈານ?
ຕົ້ມນ້ຳສົດ
ຕົ້ມນ້ຳສົດ <laughs> ຕົ້ມນ້ຳສົດວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ມນ້ຳສົດວ່າຊັ້ນ. ເພິ່ນວ່າກຳລັງຊິແບບຊອຍຫັ້ນນະ ຊອຍແລ້ວກໍໄປຕົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົດຄັກໆນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາບຊີ້ນງົວອີ່ເດ້ນີ້ ແຊບໆນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ຫຼັງຈາກເລີກວຽກເລີກງານມາ ແຕ່ລະຄົນຢູ່ນຳກັນສາມຄົນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ. ໝູ່ກໍຫຼາຍຄົນຫັ້ນກັບບ້ານກັບເຮືອນເນາະ ມື້ນີ້ຢູ່ສາມຄົນ
ສອງຄົນໜຶ່ງໂຕ.
ສອງຄົນກໍອີກຄົນໜຶ່ງກໍກຳລັງໄປຫາຜູ້ສາວແຮ່.
ຂະໜາດເສືອມັນຍັງຮ້ອງໄຫ້ ແລ້ວນັບພາສາຫຍັງຄົນຄືເຮົານີ້ ມັນຊິບໍ່ໄດ້ຮ້ອງໄຫ້.
ອີກື ອີກື
ເບິ່ງເອົານີ້ ຂະໜາດເສືອ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງມາເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ແຊບໆນຳກັນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ. ຂະໜາດເສືອຍັງຮ້ອງໄຫ້ແລ້ວ ນັບພາສາອີຫຍັງຊິໄປດອກຫອມແກ້ມ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາ ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຫອມຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມກຸບໆໆໆເນາະ. ວ້າ ແຊບໆພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກເລີກວຽກເລີກງານມາ ແຕ່ລະຄົນກະຫາແບບ ຈັ່ງໃດວະ ຫາໂປຣຕີນເນາະ ຫາໂປຣຕີນໃສ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຄືນ້ຳເພຍເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ น้ำเพียนะพี่น้องนี่ยังอันนั้นได้นี่ยังบ่ทันแบบบ่ทันปรุงเฮ็ดแจ่วพี่น้องน้ำเพียนสุดคมๆเลยนี่เบิ่งเนาะเบิ่งแต่สีพี่น้องเอ้ยซีมจากบาดบ่วะเนาะคมๆยังจานเฮ็ดจานมันเฮ็ดหยัง
ส่งได้มา แจ่วเพี้ย
อ๋อนี่บ่ นี่คือตำแจ่วเพียอันนี้นี่สูตรสะหวันนะเขตพี่น้องนี่นะ สูตรสะหวันนะเขตเด้อคันว่าสูตรไทยเหนือเฮานี่ใส่แบบมักเผ็ดป่นพี่น้องเอ้ยมักเผ็ดป่นแล้วก็ เอาบักฮ้อมไม่ปรุงเด้ออันนี้สูตรไทยใต้นี่ตำเด้โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังเอาเพียซะเนาะแบบว่าคันสูตรไทยเหนือนี่จะเอาใส่ถ้วยอันนี้ใส่ครกข้นๆพี่น้อง เนาะคนแบบอันนั้นเลยว่าคือลาบเลยว่าจานเข้มข้น
ปลอดภัยว่องไวห่วงใยสุขภาพของท่าน
นี่อันนี้คือเจียวเด้อพี่น้องเด้อคมๆพี่น้องเอ้ยกัดหูกับออกพี่น้อง กัดหูซ้ำบากับออกนี่ นี่เจียวเพียนี่แบบนั้นเลยนะแบบปลาลาป้าเว้ย ข้นๆเลยพี่น้องเอาสิจาน
ลาบป้าไปแล้ว
นี่พี่น้องนี่เจียวเพียมันนี่
จวดจ้าดจวดจ้าดจาน
นี่พี่น้องนี่กับใส่ข้าวคั่วข้าวบ่คั่วพี่น้อง นี่ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้องเอ้ย
ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ อ้อๆแอะๆพี่น้อง คนๆพี่น้องนี่คนๆ
อันนี้เอาไว้ต้มอันนั้นเลยเนาะ
เออต้มเลย
ต้มซีนั่นเลย
คักบ่จานคักบ่ เอาเจียวเพียเด้อพี่น้องนี่เด้อเจียวเพียเด้อใส่น้ำอีกไหมจานเด้อ
บอกพอแล้ว
พอแล้วนี่
อันนี้สลับเด้อ
โอเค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 
เอาใส่น้ำใส่บ่เนี่ยโอเค
โอเคโอเค จะได้พี่น้อง จะได้เจม
ตูนคือเก่า
ตูนคือเก่าพี่น้องเลย แสบๆนำกันพี่น้อง สุกแล้วบ่นี่สุกแล้วบ่นี่
สุกแล้ว
เรียบร้อยพี่น้องสุกแล้วกำลังซอยกำลังเป็นตอนเป็นตอนพี่น้อง ป่า เถอะ
เสื้อของไฮเลย
เสื้อของไห้พี่น้องขนาดเสื้อยังขนาดเสื้อยังของไห้พี่น้อง
ชมลายได้จ้ะ
ที่ดับภาษาอีหยังคือไฟดอกห้อมแก้มพี่น้องเอ้ยแสบๆเหมือนกันเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ นี่
คนงานใส่มือเด้อบ่ฮะนั่น
จะได้จานเฮาจานมันจะได้เฮาเนี่ยเฮ็ดหยังจานในนี่นะซอยเพชรเฮ็ดหยังซอย
ลาบลาบลาบซอยจะนาคาบ่ได้บ่มีคามองอยู่พี่
แฮ่แฮ่ แฮ่ ลาบตีนเป็นลาบซุกเด้อพี่น้องเด้อเพราะเฮาบ่ค่อยมักกินดิบปานใดเนาะแต่กินอันอื่นนี่กินดิบได้อยู่พี่น้อง แฮ่ยิ้มยิ้มยิ้ม
ลาบลาบลาบ
นี่นี่ยิ้มยิ้มยิ้มพี่น้อง
ไอ้ลาบไอ้จื้อเขาว่านะ
ลาบมันจืดเด้อพี่น้องเด้อเอาเพียซะเลยบ่จาน
เออ
ฮะ
ใส่ใส่ใส่เลย
นี่คือเพียพี่น้องเด้อดำคือลือไอ้ไปตะกินบ่พี่น้อง มันเสียไปแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ นี่ใส่บักหอมใส่พี่น้องเอ้ย
50บ่ลดได้จานนั่นนะบ้า60บ่ได้จานเนาะ
หา60,000เนี่ยพี่น้องซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
บ้าตอนบักนานบ่ได้บ่ได้70บ่ได้
หา60,000พี่น้องซ้ำนี่น่ะแพงเติบเนี่ยแซ่บบ่จานแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บไหมเนาะเอาซิมเบิ่งซิมเบิ่งแซ่บบ่ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วใส่แล้วก็คนๆแล้วก็ใส่อีกนะพี่น้องเนาะ นี่ เรียบร้อยบ่นี่นะ
ผมกินกับบ่มัก
โอเคพี่น้องอาหารการกินลาบก้อยซอยกะปิแฮ่ลาบก้อยซอยแซ่มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่นะแต่งมาเรียบร้อยนะจะเจมส์จะเจมส์พร้อมแล้วบ่
จวด
หอมหอมจวดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คือว่าได้เนาะ สังสรรค์กันหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์พี่น้อง กินข้าวธรรมดาแหละพี่น้อง สามัคคีสามัคคานัง ตาโปสุโขพี่น้อง แหม บ่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย สิกมาแล้วเนาะ ก็กินข้าวสามัคคีกันเล็กๆน้อยๆพี่น้อง แล้วเบิ่งกล้องหน้าพี่น้อง อาหารการกินมีหยังแด่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน อันนี้คือแจ่วพี่น้องนี่ อันนี้แจ่วเพียสูตรสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ลาบสูตรสะหวันนะเขตพี่น้อง อันนี้ก็คือผักขะแยงก็มีเด้ มาแต่ภาคใต้เนาะ ผักขะแยง หมากแตง แล้วก็หอมบัวเนาะ หอมเปรย์พี่น้อง เรามาพักในเมียงนะ จะเตรียมเมียงนี่นะ จะเตรียมเมียงนี่นะ เมียงนี่
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้
จานไปอย่างไอ้เสีย
ขนาดเสือยังร้องไห้แล้วแม่นบ่ ทำไมเสือจึงร้องไห้พี่น้อง ตอบมาพี่น้อง แซ่บๆกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆ
เออ
ใช่แล้วครับ
เขาใส่มุก
มา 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 พี่น้อง สุดยอด นี่ บัว น้ำเข้า มา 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 มา
พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ
มา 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 พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลง แกงข้าวอุ่นพี่น้อง บ่แกงข้าวฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบ่กินข้าวแลงกัน มากินข้าวแลงนำกันเนาะ มีปิ้งซี้นแด่ จุเพียแด่ แจ่วเพียแด่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมนูสุดพิเศษก็คือ เมียงก็พี่น้อง ปิ้งเสือร้องไห้ว่าจังเจมส์
จัดไป
จัดไป ปิ้งเสือร้องไห้พี่น้องเอ้ย เว้ากะคักมันเขินแน่เนาะ ช่วงนี้นอนบ่อิ่มตาบ่แล้ว ช่วงนี้ คิดหลายเนาะ
นอนบ่อิ่มตา
เนี่ย คือร้านน้ำซ้ำไม่ห่างพี่น้อง แหม จะต้อง
ฝ่ามือใส่
สาวแม่ฮ้าง
ฮับได้บ่
สาวแม่ฮ้างฮับได้บ่
เนี่ย ของเก่าเขาเด้อพี่น้อง จานหันหลังมันมักไอ้เนี่ย
เปิดได้ เปิดได้
จานไอ้จาน ของเก่าเขาเด้อมักขนาดเด้อ
ของเก่าเขาเด้อ
พูด ของเก่าเขาเด้อมักขนาดพี่น้องเอ้ย ก็สมาพักผ่อนนะพี่น้องเด้อ กินข้าวกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ พักผ่อนนะพี่น้องเด้อ กินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ในคลิปนี้ก็สมมาพาควรพี่น้องเอ้ย มักอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิฮอด 7,000 ซับแล้วพี่น้องเอ้ย แต่บ่ทันได้เงินยูทูบพี่น้อง เร่งๆ ชั่วโมงกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไปก่อนพี่น้อง นี่จะต้องตูด
ตูด ตูด ตูด
ตูด ตูดพี่น้อง ขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายเด้อพี่น้อง